เชิญ ตากล้อง อ้าว ยังมาดิ
ความสนุกจึงมาเกิดขึ้นแล้วครับผมพี่น้องครับ
ไข่อ้อ โอ้ย หลงซื้อไข่อ้อยเคียงเสียงโอ้ย ไผเราจะเป็นมาเร็วให้บ้านนี่ เอาเอาคนไปซื้อไม่ให้เล่าไข่อ้อเคียงเสียง ซ่อมไว้ซ่อมไว้ซ่อมไว้ รัก รักษาสุขภาพให้พร้อมเด้อ ยี่สิบสามปีหน้า นะครับนับถอยหลังแล้ว
แห่รอบอุโบสถกันครับ
พี่พิมพ์ก็ขอหมอลำแน่ไอ้เลย หมอลำเรื่องอะไรล่ะ ตัวไม้หน่อยลงไปเลยบอก พิมพ์ใจเป็นพลังใจชุดเก่าๆจัดให้เล่าละว่าเจพิมพ์ อ่า ตามคำขอ
ง่ายๆนะครับ เป็นประเพณีอันดีงามของ พี่น้องเรา ง่ายๆแต่ได้บุญได้กุศลครับ